สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องสวนบุญประจวบ Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเซฟวันใน ค่ำยามเย็นที่ลมกำลังดีเลยครับ ลมเหมือนจะดีเกินไป วันนี้นะครับผมจะพามาดูว่าวันนี้ผมเอาอะไรมาบ้างมาอัปเดตราคา ของสัปดาห์แรกของปี 2566 นะครับ มาดูเลยครับ มาเริ่มที่ ต้นแรกนะครับ ต้นแรกก็จะเริ่มต้นที่ภูฉลุก่อน อันนี้ภูฉลุ ด่างขาวครับ ด่างน้อย แต่ว่าด่างนะครับ ยังได้ความด่างต้องไปตัดไล่ข้อนะครับ นี่อันนี้ด่างขาวนะครับ ด่างขาวผมมี2ต้นนะครับ ต้นนี้ดูสังเกตดูรากนะ อันนี้ไม้ยอดนะครับ ดูรากนะ นี่อันนี้ด่างขาวครับ มันก็อันนี้ด่างน้อยครับ ด่างน้อย ต้นนี้ราคาที่200 บาทครับ อันนี้200 บาทนะครับ แล้วอันนี้ต้นที่2นะครับ ต้นนี้นี่ อันนี้ เนี่ยกำลังมันก็จะด่างแล้วมันก็หลุดแต่ว่ามันก็ขึ้นก้านนะ ตัวนี้ก็จะด่างเยอะกว่า ต้นเมื่อสักครู่นิดนึงครับ นี่นะครับ อันนี้ต้นที่2ก็ต้นนี้ก็อยู่ราคาที่280 บาทครับ นะครับ อันนี้280 บาท แล้วก็จะมีภูฉลุด่างเหลืองครับ นี่อันนี้ด่างเหลือง นี่นะครับไม่รู้เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นไม้วางข้อนะ อันนี้ขึ้นยอดมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดด่างสักเท่าไหร่ แต่ว่าตัวข้อเขาก็ด่างอย่างนี้นะ ต้นนี้ราคาอยู่ที่190 บาทครับ นี่190ด่างเหลืองครับ แล้วก็ จะเป็นภูฉลุอินโดเลยเท่านี้ครับ ภูฉลุอินโดอย่างนี้นะครับ ลายดีๆอย่างนี้ อันนี้เป็นไม้ยอดนะครับ อย่างนี้150 บาทครับ ภูฉลุอินโดนะ150 บาทต้นนี้นะครับ แล้วก็จะมีภูฉลุอินโดแถบนี้นะครับ ถ้าแถบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะอยู่กระถางละอย่างนี้ กระถางละ50 บาทครับ ลายดีทุกต้นนะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้ ยกตัวอย่างหนึ่งต้นนี้อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้50 บาทครับภูฉลุอินโดด่างนะครับ นี่อย่างนี้กระถางละ50 บาท พี่คนไหนสนใจก็ทักไลน์มาเลยนะครับ มีจำนวนไม่เยอะครับ เหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่าหลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้ผมลงไป50 บาทนี้ก็ได้รับแบบการตอบรับพอสมควรเลยครับ ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มาต่อที่นี่เป็นกล้วยไม้ดินนะครับ กล้วยไม้ดินต้นละ120 บาทอย่างเงี้ย ดอกจะเป็นสีนี้นะ ดอกเขาให้ดอกตลอดปีนะครับ นี่นะ ให้ดอกตลอดปีครับ กระถาง8 นิ้วนะครับ มาต่อที่ อันนี้เป็น ฟิโลใบเลื่อยครับ ใบเลื่อยด่าง ครับ ถ้าต้นนี้นะครับจะอยู่ราคาที่350 บาทครับแต่ผมมีอีกไซส์หนึ่งจะอยู่ที่280นะครับ จะอยู่ในกระถาง8นิ้วอันนั้น8นิ้วเนาะ8นิ้ว280 บาทอันนี้10นิ้วครับ350 บาท ครับแล้วก็ มาที่ต้นนี้เป็น นาคราชดำ80 บาท นะครับนาคราชดำผมมี2ต้นนะ บอกเลยถ้าไซส์นี้ให้พิเศษเลยนี่มี2ต้นแล้ว ในกระถางเนี่ยกำลังขึ้นหน่ออีกต้นหนึ่ง นี่นะครับกำลังขึ้นหน่ออีกต้นหนึ่ง นาคราชดำ80 บาทครับผมมีเหลืออยู่แค่2กระถางนะบอกไว้ก่อนครับเพราะว่าต้นอื่นจะยังเล็กอยู่มีขายแค่2กระถางแล้วก็ เสน่ห์จันดำครับเสน่ห์จันดำราคาเดียวกัน80 บาทนี่นะ อันนี้แบบแสงมันเยอะมันก็จะออกดำไม่เยอะมันจะออกกลายไปด้วยเนี่ยมีขึ้นกอแล้วก็มีนะ ครับแบบนี้80 บาทนะครับ ก็ ไหนๆก็80 บาทแล้วก็จะมีต้นนี้อีก80 บาทอันนี้ฟิโลเบอร์กินครับ ฟิโลเบอร์กินแต่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นลูกผสมของพวกอะไรนะ เบอร์กินผสมกับอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันจะด่างเงี้ยมันจะด่างอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยครับมันจะออกแบบ ได้นะอย่างนี้ก็ถางละ80 บาทครับแรงยกยอดได้เลย ครับ แล้วก็มาที่ <coughs> มาที่โชค9ชั้นก่อนละกันครับโชค9ชั้น ด่างนะครับนี่ด่างหินอ่อนด่างน้อยแต่ด่างนะพิเศษพิเศษไปเลยครับ140 บาท นะครับผมมีอันนี้ต้นที่1นะครับมีแค่3ต้นนะผมบอกก่อนนี่ต้นที่1ด่างนะครับบอกไว้ก่อนว่าด่างนะเนี่ยเห็นไหมด่างเนาะนี่ด่างหินอ่อนนะครับ อันนี้ต้นที่2อันนี้ก็ด่างนะครับ แต่ตัวนี้จะด่างน้อยจะเห็นด่างครับตรง ใบไหนนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ใบนี้ก็ด่างแต่ด่างน้อยมันจะออกเป็นด่างหินอ่อนนะครับเหมือนกันพอๆกัน ครับ อันนี้ก็ด่างหินอ่อนนะครับพอๆกันเลย นี่นะครับอันนี้ด่างนะ ต้นละ130นะครับอันนี้ต้นที่1นะครับนี่ต้นที่1นะ นี่ต้นที่1นี่ต้นที่2เพราะว่าพวกนี้ผมมีไม่เยอะอันนี้มีแค่3ต้นนะครับ นี่ต้นที่3ต้นละ140นะครับ แล้วก็จะมีลูกแบ็คนะครับลูกแบ็คอย่างนี้อันนี้ถ้าได้ไล่เดทดีๆนะเขาจะดำแบบเขาจะออกดำน้ำตาลไม่ได้ดำเมี่ยมนะเขาจะออกดำน้ำตาลนะ นี่นะครับลูกแบ็คอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ต้นละ200 บาทครับ กระถาง8นิ้วนะครับ กระถาง8 นิ้วนะ นี่นะมีอยู่2ต้นครับ อันนี้ต้นละ200แล้วตัวนี้ก็ด่างครับ250 บาท นี่นะ ต้องไปรอดูว่าเขาจะขึ้นเป็นสีอะไรที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าก้านเขาแดงนะกระดูกเขาแดงเนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีอนาคตนะผมก็ คือเราไม่สามารถบอกได้เลยว่า โตไปเคยเป็นสีอะไรเพราะโชค9ชั้นอ่ะโอ้โหมันเป็นลูกผสมที่ทับทับทับกันมาเยอะมากนะครับบางคนบอกจะขึ้นชมพูแน่ขึ้นอะไรผมบอกเลยว่าผมไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไรแต่ว่าณตอนเนี้ยมันก็มีแนวโน้มที่มันมีสิทธิ์ที่เป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้ากระดูกแดงอ่ะมีแนวโน้มที่จะไม่อยู่แค่ด่างขาวนะครับ ถ้าจากประสบการณ์นะต้นนี้250 บาทครับ แล้วก็มาที่ อะไรนะสตรอเบอรี่ไอซ์นะครับสตรอเบอรี่ไอซ์นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมหาความด่างก่อน ว่าเขาด่างตรงไหนตัวนี้มันคือมันมีเชื้อด่างทั้งหมดแหละแต่ว่าตัวนี้มันยังไม่ค่อยด่างเท่าไหร่เนาะ อย่างนี้ต้นละเท่าไหร่นี่อันนี้ต้นเท่าไหร่ เอาไปต้นละ80 บาทแล้วกันเนาะ ใช่ไหม อันนี้ต้น <laughs> ต้องถามมันเองครับอันนี้ต้นละ80 บาทครับ ก็จะมีแบบที่แบบ เดี๋ยวนะ มีกระถางไหนที่มันขึ้นด่างเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับพวกนี้มีเชื้อด่างอยู่แล้วแต่ว่ามันจะพวกนี้จะด่างน้อยนะครับ
ลำบากนิดนึง
มันมีด่างนิดนึงผมจำไม่ได้มันอยู่ตรงไหนผมเห็นอยู่เห็นติดด่างนิดนึงแต่พวกนี้มันก็ได้ พูดเลยคืออะไรนะ
7 นาทีแล้ว
อ่ะอันนี้นะครับอันนี้ก็กระถางละ80 บาทนะครับมี3กระถางนะครับ แล้วก็ต่อกันที่อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นแบนซิโฟเลียครับอยู่ในตระกูลอโลคาเซียครับอโลคาเซียแบนซิโฟเลียนะครับใบเขาจะเป็นแฉกๆอย่างนี้นะครับ ต้นนี้ก็อยู่ราคาที่80 บาทครับ นี่นะ80 บาทสวยๆเลยนะครับ
ต้องมองหันหน้าหาราคากัน
<laughs> อันนี้จะเป็น ไตคัลเลอร์นะครับไอ้ไตคัลเลอร์นี้จะเป็นไม้ยอดลาย เอาไปขึ้นหลักเกาะหลักให้ใบเขาจะโตจะสวยมากเลย อันนี้ราคาอยู่ที่ต้นละ เท่าไหร่นะนี่ต้นละเท่าไหร่120 บาทเลยกัน อ่ะ120 บาท <laughs> ต้องปรึกษากันก่อนอันนี้ต้นละ120 บาทนะครับอันนี้ต้นที่1นะ ผมมีไม่เยอะไตคัลเลอร์ผมมีไม่เยอะครับ นี่ต้นที่2นะครับฟอร์มเท่าๆกันเลยอันนี้ต้นที่2นะ แคปหน้าจอแล้วก็ค่อยทักหาผมนะครับอันนี้ต้นที่3ครับ ต้นละ120 บาทนะครับไตคัลเลอร์นะครับนี่อันนี้แบบว่าเนี่ยคือด้วยความที่เขาโตเนี่ยเขาจะเป็นร่างสุดท้ายเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าปกติที่เราเห็นไตคัลเลอร์มันจะเป็นร่างแรกนะครับอันนี้เป็นร่างสุดท้ายแล้วนะผมบอกก่อนนะนี่ถึงแม้ใบเขาไม่ได้ใหญ่แต่ว่าเนี่ยร่างสุดท้ายเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเป็น1 2 3 4 5 5แฉก
เหมือนผีเสื้อเนาะ
นะครับ ใช่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยร่างที่2อันนี้ร่างที่2อันนี้4แฉกนี่ นี่อันนี้3ตัวถ้าตัวเนี้ยสวยเลยตัวนี้ร่างสุดท้ายมันเหมือนกับอะไรนะเหมือนแบบพวกผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะผีเสื้อกำลังบินอะไรประมาณเนี้ยครับ <laughs> จินตนาการเยอะกันไปอีกเอามาต่อที่อันนี้ครับ กวักพระพรหม
ลายพราง
ลายพราง นี่กวักพระพรหมลายพรางลายพรางอะไรเนี่ยเขาจะเป็นลายเหมือนไม่รู้มองเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยครับเขาจะเป็นลายเหมือนลายทหารเนี่ยให้ดูอ่ะเนี่ยเห็นไหม
อ่าแสงมา
มันเขาจะเป็นแสงเนี่ยมันจะเป็นลายแบบลายทหารเขียวอ่อนกับเขียวเข้มครับอันนี้กวักพระพรหมลายพรางนะครับ ต้นนี้180 บาทครับกวักพระพรหมลายพรางนี่อย่างนี้ประมาณนี้ครับแล้วก็อัญมณี3สีนะครับ ตัวนี้อัญมณี3สีต้นละ150 บาทเฮ้ย อันนี้มีความพิเศษขึ้นมาอันนี้ได้เป็นช้างเหลืองเนาะใช่ไหม
ใช่ผู้ช้างนางเลย
ใช่ใช่หูช้างด่างเหลืองนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับอันนี้หูช้าง อัญมณี3สีบวกกับหูช้างด่างเหลืองอันนี้สงสัยน่าจะเป็นไข่เล็กๆที่แบบว่าบางทีผมเอามาแบบ ผมชอบยัดไว้ไปทั่วไปแล้วมันขึ้นมานะครับอันนี้ถือว่าแถมไปนะครับ ต้นนี้นะ150 บาทครับอันนี้ก็150 บาทอัญมณี3สี นะครับ150 บาท แล้วก็ต้นนี้ก็150 บาทนะครับต้นที่3นะครับนี่สวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้อโลคาเซียหนังช้างใช่ไหมนี่ ฟอร์มกระถาง8นะครับฟอร์มประมาณนี้เลยนะครับ ต้นนี้ราคาที่130 บาทนะครับ130 บาทนี่สวย ครับอีพีมาเบิลครับ ลายดี ลายดีเวอร์ เนี่ยดู ลายดีเวอร์ครับ ผมบอกกันว่าถ้าสัปดาห์นี้ ถ้า 2-3 วันนี้ไม่ไป โดนประหารแน่นอน <laughs> ผมจะหันแน่นอนเพราะว่าเอาทำแม่ก็ดีนะเพราะลายเขาดีนะต้นนี้ละเอาไปพิเศษเลย170 บาทพอ170 บาทอย่าหลอกผมนะว่าราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ170 บาทแล้วผมต้องมาดูคลิปย้อนหลัง <coughs> แล้วก็ตัวนี้ชื่อว่าอะไร
อ่าลืม
ฮะ
อ่าลืม
ต้นนี้
คาตาอะไรอะเซรั่ม
พาตาซินัมใช่ไหม
คาตาชินัมซิลเวอร์
ใช่ อันนี้ ต้นนี้พาตาซินัม silver นะครับ silver พาตาซินัม silver ครับ มีกี่ยอดนะยอดเดียว อันนี้พาตาซินัม silver นะครับ ราคาอยู่ที่180 บาทนะครับต้นนี้180นะครับต้นนี้จะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ตัวนี้ภาวดีครับ ภาวดี silver นะครับมันจะเนี่ยคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันตรงที่ ดูก้านเขานะครับ นี่นะตัวเนี้ยก้านเขาจะมีแบบบิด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 อย่างนี้นะครับตัวนี้ภาวดีนะครับอันนี้ก้านจะมนนะครับก้านจะกลมเนี่ยเห็นไหม ครับ ถ้าอันนี้ก็ถางละ100 บาทครับอันนี้100 บาทครับ นะครับกำลังสวยเลยนะครับ ต้นนี้180 บาท แล้วก็จะมีกุหลาบหินครับกุหลาบหินผมมี2ราคาถ้าไซส์นี้120 บาท ครับอันนี้เป็นพุ่มๆนะ120ครับ ถ้าแบบนี้ราคาที่80 บาท อันนี้80 บาทครับ นี่นะ มาที่ไวโอลินครับ ไวโอลินสีทองด่างเขียว นะครับ นี่แหละ ด่างน้อยแต่ขอให้ด่างอย่างน้อยก็มีเชื้อด่างละปะ อันนี้ไวโอลินสีทองด่างเขียวต้นนี้อยู่ที่450 บาท นี่นะครับต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยไม้ยอด450 บาท แล้วก็เฮ้ยอันนี้ติดราคาผิดนะนี่ หลอกลวงประชาชนไม่ได้ พาเลโซครับแต่ว่าอันนี้จะอยู่ราคาที่80 บาทนะครับ อันนี้80 บาท พาเลโซนะครับ80 บาทนะครับนี่ แต่อันนี้ติดไปก่อน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเศรษฐี รวยทรัพย์ครับ เศรษฐีรวยทรัพย์ด่างนะครับ ด่างสเตียดีนะครับนี่ เห็นไหมอันนี้250 บาท ครับตัวนี้250 บาทอยู่ในกระถาง8 นิ้วนะครับ แล้วก็ มาต่อที่อันนี้เป็นจอร์จบูโน่ครับ จอร์จบูโน่ผมมีสองต้นนะครับผมมีไม่เยอะหรอกพวกนี้ผมมีไม่เยอะมีแค่แบบบางทีมีแค่ต้น2ต้นนะครับ อันนี้เป็นจอร์จบูโน่ครับนี่ฟอร์มนี้นะครับ ราคาอยู่ที่450 บาทนะครับไม้ยอดฟอร์มใหญ่ขนาดนี้นะครับมีอยู่2ต้นกับต้นนี้นะ นี่แต่ว่าต้นนี้ผมบอกกันว่าใบเนี้ยเขากำลังจะทิ้งใบแล้วแหละ เป็นใบเก่าเนาะ นี่ ไซส์พอๆกันเลยนะครับมี1กับ2นะอันนี้1นะครับนี่ มีอยู่4ใบกับ1หลอดนะครับตัวนี้5ใบแต่ว่าใบนี้กำลังจะทิ้งแล้ว นี่นะครับอันนี้5ใบนะครับอันนี้ต้นที่2นะครับต้นละ450 บาทนะครับ แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้เลย อันนี้จะเป็นนางกวักด่างเหลือง ก็เช่นเคยครับ ด่างน้อยแต่ขอให้ด่างครับนี่ดูใบใหม่ขึ้นมานะครับ ด่างน้อยแต่ขอให้ด่าง นี่นะครับต้นนี้ ราคาที่490 บาท490 บาทเนี่ยผมให้ดูโคนก่อนนะ มองเห็นไหม
เป็น เปิดสปอตไลท์ได้เลย
ผมให้ดูโคนก่อนนะนี่กำลังจะขึ้นตามยกยอดได้เลยครับนี่ยกยอดได้เลยนะ ถ้าจะยกยอดได้เลยแล้วโคนใหญ่ต้นใหญ่490 บาทครับด่างเหลืองนะครับแล้วก็ไซส์เล็กแบบนี้ เล็กกระจุ่มกระจิ๋ม เอาไปที่150 บาทลายดีดี ลายกว่านี้ก็ต้องหลังผมนะครับนี่
ไม่เลี้ยวเหรอ
ฮะ
ไม่เลี้ยวเหรอหลังลาย
ลายไม่เลี้ยว อ่ะ แล้วก็มาต่อกันที่เดลี่จักรพรรดิครับ เดลี่จักรพรรดิ นี่นะครับ ด่างมิ้นด่างมิ้นนี่นะครับ อันนี้ลายดี ต้นละ250 บาทพอพี่ ต้นละ250 บาท แล้วก็จะมีอันนี้ พวกมรกต ด่างครับแต่ว่าในกอเนี่ยมันด่างก้านเดียวนะที่ยังเห็นอยู่คือด่างก้านเดียวก้านนี้ ก้านอื่นนี่ยังไม่ด่างอันนี้หลอดใหม่ มีหลอดใหม่ขึ้นมาต้องไปลุ้นต้องรอกลางใบดูว่าต้องลุ้นนะแต่ผมว่ามีสิทธิ์จะด่างเพราะว่ามันไอ้นี่เนาะดู ถ้ามันมีชมพูชมพูเข้ามามีสิทธิ์จะด่าง นะครับ
เธอลืมต้นด้านหน้าหรือเปล่ากระถางขาวสามกระถาง
อ๋อเดี๋ยวกลับไปลืมไป นะต้นนี้ผมให้ราคาอยู่ที่500 บาทนะครับ
ขนาดนั้น
อันนี้500 บาทอยู่ในกระถาง8 นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็น พวกนี้จะเป็น ตระกูลลิ้นมังกรนะครับจะมีลิ้นมังกรเขียวเขียวด่างนะครับนี่เห็นไหม
ด่างสวยสวย
ด่างสวยนะนี่เนาะ
สวยสวย
เนี่ย
แปลกๆและ
นะอันนี้ลิ้นมังกรเขียวด่างนะครับเขียวด่าง ราคาอยู่ที่ ต้นละ80 บาทกระถางละ80 บาท ราคายังกับมันไม่ด่างเลยเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ฟิโลดาบเงินนะครับเอ้ยไม่ใช่อะไรนะลิ้นมังกรดาบเงิน
มังกรดับเงิน
ฟิโลดาบเงินเฉยปะลิ้นมังกรดาบเงินนะครับ80 บาทเหมือนกันครับ แล้วก็ อันนี้ นี่ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรด่างลิ้นมังกรครอบทองด่างครับ มีนะ ตัวนี้ราคาที่100 บาทนะครับอันนี้กระถาง8 นิ้ว100 บาทนะครับผมมีแค่2กระถางนะ ถ้ารับคู่น่ะ250 บาท ถ้าต้นเดียว100เฮ้ยไม่ใช่ ต้นเดียว100ถ้ารับคู่150 บาท
ร้านข้างๆหันมองราคาแล้วนะ
งงยังไงไม่รู้ ต้นเดียว100เอาใหม่พี่เอาใหม่นะ ถ้าต้นเดียวอ่ะ100 2ต้น150 บาทนั่นแหละ อันนี้ถึงจะถูกนะครับ แล้วก็ มาที่กุ้ง แล้วก็มาต่อกันที่กุ้งนะครับกุ้งผมมี2เวอร์ชันนะครับ กุ้งในเวอร์ชันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นไม้ตอนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ไม้ตอกำลังขึ้นหน่อนะครับ ไม้ตอขึ้นหน่อมีอยู่1ใบครึ่งครับ <laughs> หนึ่งใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูใบใหญ่เลยนะแล้วลายดีด้วย1ใบกับอีกครึ่งหนึ่งครึ่งนึงเนี่ยมันผมทำมันหักไปนะ แต่มันไม่เสียผมเลยไม่ตัดออกเนี่ย1ใบครึ่งต้นนี้อยู่ที่430 บาท ครับพิเศษเลย430แล้วผมให้ดูอย่างนี้นะครับ1หน่อที่เห็นนี่เนาะนี่1หน่อที่เห็นนี่นะ กับอีก1หน่อที่กำลังจะมานะครับสรุปแล้วว่าต้นเนี้ย1ใบครึ่งกับอีก1หน่อครึ่ง เข้าใจไหมครับเข้าใจนะ420 1ใบครึ่งกับอีก1หน่อครึ่งประมาณนี้ 420 บาทครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับดูแล้วเหมือนก้ำกึ่งลูกค้าจะจบไม่จบนะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่ 1,200 บาททำไมถึง 1,200 บาท ปกตินะครับกุ้งอ่ะมันจะด่างใบเว้นใบใบเว้นใบเนาะจะไม่ค่อยแบบว่าทุกใบแต่อันเนี้ยด่างค่อนข้างจะทุกใบนะครับอันนี้จะเป็นใบเก่าที่สุดเนาะใบเก่านะครับจะอันนี้ไม่ด่างแต่หลังจากใบนั้นนะดูใบนี้นะครับอันนี้ด่างนะ อันนี้ก็ด่างนะครับ อันนี้ก็ด่างนะครับต้นนี้ก็ด่างอันนี้ใบนี้ก็ด่างนะครับแล้วใบล่าสุดมานี่สีไม่แห้งนะนี่ก็ด่างนะครับ อันนี้ราคาที่ 1,200 บาทรวมส่งไปรษณีย์ EMS ครับ 1,200 บาทครับ
พ่อค้าด่างไหมคะ
พ่อค้านี่ด่างทั้งตัวเลยมาต่อที่โชค9ชั้นครับ นี่ โชค9ชั้นไซส์นี้นะครับ 2,200 บาทรวมส่งครับกระถาง15 นิ้วอันนี้จะเป็นด่างเหลืองนะครับ ใบจะเป็นใบเกลียวครับโชค9ชั้น เขียว ด่างเหลืองใบเกลียวนะครับแล้วก็เป็นใบ เขียว ใบกลมใบเกลียว ก้านสั้นนั่น นี่มาดูลายเขาอย่างนี้ครับนี่มาใกล้ๆเลย ดูลายเขานะครับนี่เห็นไหม โอ้โห ด่าง3สีไปเลยนะครับขาว เขียวอ่อนเหลืองเขียวเข้มนี่ดูนะครับแล้วดูใบล่าสุดขึ้นมา ก็มีลายนะครับแต่ว่ามันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าสีไม่แห้งนี่อย่างเงี้ย คือปุ๋ยเยอะไปหน่อยหนึ่งมันก็เลยถมนะครับ นี่นะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ 2,200 บาทรวมส่งไปรษณีย์ EMS ครับ
อีกรอบหนึ่ง
ฮะ
อีกรอบหนึ่ง
2,200 บาท รวมส่งไปรษณีย์ EMS ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มา ต้นนี้ต่อต้นนี้ 1,500 บาทครับ 1,500 บาท อันนี้กำลังเริ่มมาไล่แดดเนี่ยมันก็เลยแบบว่าจริงๆเป็นลูกแบ็คใบดำนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก่อนไปเอามามันเขียวพอออกแดดจริงๆมันเริ่มดำแล้วเนี่ย นี่ด่างนะครับนี่จะมีติดชมพูเล็กน้อยนะครับประกายนี่ตรงนี้ติดชมพูแล้วเห็นแล้วนะครับนะ ตัวนี้ 1,500 บาทครับ 1,500 บาทรวมส่งไปรษณีย์ EMS เช่นเดิมครับ แล้วก็จะมีต้นนี้ครับ นะ อันนี้ ใบสั้นใบอ้วนแล้วใบสั้นนะครับแล้วก็ด่างนะ นี่ แต่ว่าด่างกระจายนะครับด่างกระจายประมาณนี้ แล้วก็มันมี1 2 3ใบกับนี่ใบเนี้ยเสีย โดนแดดมากเกินไปจริงๆต้องตัดออกผมยังไม่ตัดนะ ต้นนี้ก็อยู่ที่ 1,100 บาทรวมส่งครับ อันนี้นะ 1,100 บาทรวมส่ง กระถาง15 นิ้วนะพี่ มาต่อต้นนี้ ต้นนี้รวมมิตร นะครับรวมมิตรก็จะมีเขียวมีดำนะครับมีประมาณ4ยอดนะครับ ตัวนี้ผมบอกว่าเป็นไม้ลุ้นด่างนะ บอกก่อนว่าไม้ลุ้นด่าง ในตอนนั้นผมเอาโปรโมชั่นเนี่ยผมเอา600รวมส่งแต่นี่ผมเอา500รวมส่งพอแล้วขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่ว่าโปรโมชั่น3ต้นนะครับ3ต้นส่งฟรี ออเดอร์แบบว่าปังๆเลยขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อุดหนุนนะครับก็ ยังมีโปรโมชั่นอยู่ถึงวันที่10นะครับวันนี้วันที่อะไรแล้วไม่รู้แต่ถึงวันที่10ยังอันนั้นยังมีโปรโมชั่นอยู่ ต้นนี้500รวมส่ง ได้ครับเวลาหมดยัง ไม่ต่อได้อ่ะมา สยามมอน สยามมอน ต้นละ150บาทใช่ไหม ใช่ สยามมอนเนี้ย150บาทนะผมมี2ต้นผมเหลืออยู่2ต้นอันนี้ต้นแรกนะครับต้นแรก แล้วก็อันนี้ต้นที่2ใบจะเยอะหน่อย ต้นเนี้ยมันจะมี3ยอดครับ จะมียอดเนี้ยยาวยอด1อันนี้ยอด2นะครับแล้วนี้ยอด3แล้วมาต่อกันที่กล้วยไม้นะครับอันนี้ กล้วยไม้ผมก็จะมี อย่างนี้อ่ะมาดูอย่างนี้ก่อน
คืออะไรไม่เข้าใจคุณ
<laughs> อันนี้นะครับผมก็จะมี ตอนเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่ ตระกูลเอื้องสายนะครับ กำลัง ติดดอกนะครับผลิดอกอันนี้ ต้นนี้เป็น สายหลวงเซมิเข้ากับเนเตอร์เผือกครับ ดอกเขาจะใหญ่ ตัวนี้ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่ไม้ป่าแท้ 100% ครับคือตัวนี้จะเป็นเอื้องสายลูกผสมนะครับจะเป็นสายหลวงเซมิเข้ากับเนเตอร์เผือกนะครับดอกเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ดอกของลำแรกของเขานะ อันนี้กำลังจะขึ้นตาดอก ไม้นี้นะครับไม้นี้ผมขายที่ราคา80บาทครับอันนี้80บาท นี่80บาทนะสายหลวงเซมิเข้ากับเนเตอร์เผือก ตระกูลเอื้องสายนะครับพี่ๆสายกล้วยไม้นะครับแล้วตระกูลเอื้องสายพี่อยากได้สายตัวไหนนะครับรูปผสมอะไรพี่ระบุมาให้ผมเลยนะครับผมบอกเลยว่า กล้วยไม้ชนิดอย่างอื่น ผมอาจจะมีจำนวนไม่เยอะนะครับแต่เอื้องสายผมบอกเลยว่าผมไม่น้อยไปกว่าใครในประเทศไทยครับนี่ใหญ่โตไปอีก จริงครับคือว่าพ่อผมชอบพ่อผมทำแต่เอื้องสายอย่างเดียวเลย ผมน่ะไม่เท่าไหร่แต่พ่อผมชอบอ่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายไหมครับอันนี้เป็นสายไหม
ใช่ไหมกินได้ใช่ไหม
ฮะกินได้ครับถ้ามี แป้งโรตีมาด้วยนะนี่อันนี้เป็นสายไหมนะครับกำลังติดดอกนะครับติดดอกสายแรกของเขานะครับแล้วเดี๋ยวพวกนี้เขาติดดอกตามมาถ้าพี่ๆคนไหนเคยเลี้ยงจะรู้นะครับ นี่อันนี้สายไหมครับ ราคาเท่ากันผมให้เท่ากันเลย80บาทจริงๆแม่ผมบอกให้ขาย100แต่ผมขาย80พอนั่นแหละเอาแบบคิดง่ายดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สายดวงเหมือนกันนะครับผมถามแม่แล้วว่าสายดวงอะไรแม่บอกไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นรหัส NTW 100ตัวนี้จะเป็นผมคาดว่าน่าจะเป็นสายดวงใต้นะครับแต่เข้ากับอะไรไม่รู้นะครับ ดอกเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นะ อันนี้80บาทเหมือนกันครับ แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ครับเอื้องบันไดสวรรค์นะครับ หรือว่าเอื้องจักจั่นนั่นเองนะครับแต่ว่าทั่วไปใครเรียกว่าเอื้องบันไดสวรรค์นะครับ นี่อันนี้จะเป็นไม้ป่านะครับดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่น่ารักเชียวดอกเขามีกลิ่นหอมนะครับแต่ว่าต้องตั้งใจดมเพราะดอกเขาเล็ก แบบนี้นะครับไม้ละ100 บาทครับอันนี้100 บาทนะสวยๆเลยนะจ๊ะใช่ไหม100เหรอ อัน100ก็ได้ไม่เป็นไร
เลยเกี่ยอะไร
แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นลาวานะครับดอกเขาจะเป็นสีแดง นี่ กำลังติดดอกนี้ติดไม้ กำลังติดดอกดอกออกตลอดปีครับลาวามีชื่อว่าลาวานะครับดอกเป็นสีแดงผมไม่มีตัวอย่างดอกให้ดู80 บาทเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเอื้องก้างปลาครับ นี่ อันนี้ดอกเขา ไม้ป่าน่าสะสมอันนี้ไม้ป่าน่าสะสมนะครับนี่นะครับ80 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี80 บาทอีกเช่นเคยครับตัวนี้เป็นช้างกระ อันนี้เป็นกระจุดใหญ่นะครับแทบจะเป็นพายเลยอะแต่นี้กระนะครับนี่กระนะแต่ว่าจะเป็นจุดใหญ่นะครับนี่ต้นละ80 บาทครับ นี่ก็80นะครับนี่อันนี้ก็80สวยไหม สวยนะช้างกระนะครับ ตัวนี้เป็นจุดใหญ่นะครับนี่ให้ดูก่อนอันนี้จุดใหญ่นะครับ ตัวนี้จุดเล็กปกตินะครับนี่ช้างกระนะครับ นี่นะโอ้สวยนะครับ80 บาทครับ ช้างก็จะมีตัวนี้เป็นพายชมพู นี่ กำลังตุมๆยังเริ่มแย้มบานนี่พายชมพูนะครับ ฮะสวยนะ พายชมพูหาดูได้ยากด้วยนะครับ80 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกตระกูลแอดโกนะครับแอดโกก็จะมีเยอะเลยที่วางตรงนู้นเบื้องต้นฝั่งนู้นครับ อยากได้ตัวไหนเดี๋ยวผมค่อยไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะแยกเป็น พวก แอดโกนะครับจะมีหลายชื่อให้ดูแล้วก็จะมาเป็นเอื้องเทียนเขียวนี่เอื้องเทียนเขียวกำลังติดดอกเยอะแยะเลยนะครับ
โอเคโอเค
<laughs> ลมแรงครับวันนี้นี่กำลังติดดอกนะครับ ต้นละ100 บาทนะครับเอื้องเทียนเขียว100 บาท ดอกออกตลอดปีออกดอกบ่อยมากแล้วดอกหอมนะครับนี่ดอกเขาก็จะยาวอย่างนี้นะครับ มีต้นให้เลือกนะนี่อย่างนี้เนี่ยอันนี้คือดอกเขานะยังไม่บานนะครับ แล้วก็จะมี แวนด้านี้ คือผมบอกกันว่าถ้าหมดแล้วคือหมดเพราะว่าแต่ละต้นน่ะจะไม่เหมือนกัน ต้นเนี้ยจะเป็นต้นคู่แล้วก็2ช่อนะครับสีเหลืองนี้ นี่นะเป็นต้นคู่อย่างนี้นะครับแล้วก็มีตอนนี้มี2ช่อด้วยนะครับ ต้นนี้ราคาที่180 บาทครับก็ตกนะครับนี้ยังเดินชมไม่หมดร้านนะเดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาชมอีกนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สนใจต้นไหนก็แอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมอัปเดตราคาอะไรจะได้ไม่พลาดนะครับมีโปรโมชั่นอะไรดีเดี๋ยวจะไม่พลาดนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ